หมออั้มร่ายยาว ลั่น ใครคิดว่าทักษิณกลับมาติดคุกสบายๆ ขอให้คิดใหม่ หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ ออกมาโพสต์ข้อความในบัญชี ดร.อ้ำ ระบุข้อความว่า นายทักษิณได้เผย ใครที่กำลังคิดว่าทักษิณชินวัตรกลับมาติดคุกแบบสบายๆ ให้ลองคิดใหม่ ลองคิดดูอีกด้าน หากมีใครสักคนที่ไม่จำเป็นต้องติดคุก และไม่สมควรต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว อยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วโลก มีเงินพอใช้ไปอีกสิบชาติ ต้องกลับมาติดคุก เพราะคิดถึงบ้านเกิด คิดถึงครอบครัว คิดถึงคนที่รัก คิดถึงแผ่นดินแม่ คดีที่โดนก็เป็นคดีการเมือง ถูกกลั่นแกล้ง สมัยบริหารประเทศทำประโยชน์ไว้มากมาย นโยบายที่โดนคดีก็ทำเพื่อประชาชนคนรากหญ้า ทำให้คนทำมาหากินลืมตาอ้าปากได้ ถ้าคิดกลับกัน คนที่ไม่สมควรจะติดคุกเลย ต่อให้เข้าไปติดแบบสบายแค่ไหนก็ตาม มันก็เป็นทุกข์ มันคงไม่มีความสุขได้หรอกครับ ต่อให้ติดแค่วันเดียวมันก็ไม่ยุติธรรม